สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสี แล้วก็ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปันนะคะ ส่วนมากวันนี้จะเป็นกระถาง 5 กระถาง 6 นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ วันนี้จะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่กระถางแรกนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 7 สิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันอังคารที่ 8 สิงหาคือวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็บอกว่าคลิปส่งฟรีของวันที่ 7 นะคะ เพราะว่าปูไม่ได้ใส่ EP ตั้งแต่ทีแรกเนาะ คลิปไม้ป้ายไม้ด่างนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูเนาะ เรามาดูตัวที่ 1 กันนะคะ ตัวที่ 1 จะเป็นเมืองเชียงใหม่จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วเนาะ น่าจะเขาสร้างหัวได้แล้วค่ะ แต่ปูไม่แน่ใจว่าหัวเขาจะโตแค่ไหนนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ 150 บาทนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ต้นแรกเนาะ 150 บาทนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ ใครยังไม่มีเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ นี่นะคะ ธาตุบางแก้ว 160 บาทนะคะ นี่ ต้นต่อไปจะเป็นบอนกาบนะคะ จะเป็นสุวรรณนาคีนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ กระถางที่ 1 นะคะ 160 บาทนะคะ 160 บาท นี่นะคะ สุวรรณนาคีนะคะ ใครชอบบอนกาบเนาะ กระถางที่ 2 นะคะ 160 บาทนะคะ สุวรรณนาคีนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นริมขอบฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นใบใหม่เนาะ นี่นะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ริมขอบฟ้า 200 บาทนะคะ 200 บาท นี่ ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆแบบนี้เลย อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ กระถางที่ 1 นะคะ 250 บาทนะคะ นี่สวยๆเลย กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 นะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ นี่นะคะ เจ้าสาวนะคะ กระถาง 5.5 เนาะ เอาไปอีกสักเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็ได้นะคะ ค่อยอัพขึ้นกระถางใหญ่นะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 2 ต้นต่อไปจะเป็นเทพนมนะคะ เทพนม เป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้จะเป็นใบใหม่เนาะ เขาเริ่มกัดสีนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ สวยมาก โตเต็มที่เนาะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เทพนมนะคะ 190 บาทนะคะ เทพนม 190 บาท นี่ ต้นต่อไปจะเป็นวันเสาร์นะคะวันเสาร์จะอยู่ในกระถาง5เนาะนี่นะคะกระถางที่1นี่นะคะไซส์250 บาทนะคะวันเสาร์นะคะกระถางที่1กระถางที่2ใครสะสมตับวันหรือเกิดวันเสาร์นะคะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ทำยากอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ วันเสาร์นะคะ250 บาท มาดูต้นต่อไปต้นนี้ใครพลาดคือเสียดายมากอยู่ในกระถาง5นะคะเป็นอสงไขยนะคะดูป้ายแบบ สวยมากนี่ก็เอาไป ถ้าอยากอัพขึ้น8ขึ้น10ก็อัพได้เลยนะคะป่วยที่300 บาทรวมส่งนะคะ300 บาทนะคะอสงไขย นี่นะคะ สวยมาก มีกระถางเดียวเนาะกระถางต่อไปอยู่ในกระถาง5นะคะ คุ้มทรัพย์ด่างนะคะนี่สวยมากดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ คุ้มทรัพย์ด่างนะคะ250 บาทนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ เก็บได้เก็บเนาะ ตัวต่อไปตัวนี้คนถามเข้ามาเยอะมากนะคะหลังจากที่ลงคลิปสั้นไปเนาะ จะเป็นไม้มีนอนะคะจะเป็นราชินีเงินนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ นี่นะคะราชินีเงิน300 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1นี่นะคะเป็นบอนกาบนะคะโตมาเขาจะมีนอนะคะตัวนี้นะคะ ราชินีเงินกระถางที่1 300 บาท กระถางที่2นะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ นี่นะคะราชินีเงินนะคะ มี2กระถางนะคะวันนี้มีมาแบ่งแค่นี้เลยหมดแล้วหมดเลยนะคะใครเร็วใครได้เนาะเบอร์ปูสามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นดารานพรัตน์นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะนี่นะคะ ป้ายสวยๆป้ายลึกๆเลยใครยังไม่มีนะคะปูแบ่งให้ที่400 บาทรวมส่งนะคะกระถางที่1นี่นะคะดารานพรัตน์กระถางที่1ป้ายทุกใบแน่นอนกระถางที่2นะคะนี่ ใครยังไม่มีนะคะเก็บได้เก็บเนาะ ต่อไปกระถางที่3นะคะนี่ใบใหม่กลางเต็มที่แล้ว สวยมากนะคะ ดารานพรัตน์วันนี้ปูมีมาแบ่ง3กระถางนะคะ400 บาทรวมส่งนะคะ เรามาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นสบายนางฟ้านะคะ มี3ต้นในกระถางเลยนะคะอยู่ในกระถาง6เนาะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่ 270 บาทรวมส่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าเลี้ยงในตู้เขาก็จะสูงจะยาวนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้อย่างต้นแม่ที่ปูเลี้ยงนอกตู้เขาจะไม่สูงนะคะ เขาจะเตี้ยลง แต่ก็แดงแน่นอนนะคะ นี่นะคะสบายนางฟ้ามี3ต้นในกระถาง270 บาท ต้นต่อไปจะเป็นปูโสม ตัวนี้นี่เอาไปใส่กระถาง8กระถาง10ได้เลยนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะ ปูให้ที่300 บาทรวมส่งนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ ปูโสมนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วนะคะนี่ ปูโสม เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ก็จะโตไวหน่อย300 บาทรวมส่งนะคะ เรามาดูต้นต่อไปนะคะ เนี่ยพอทีแรกปูก็ว่าเขาจะเป็นหน้าเขียวนะคะ แต่พอเริ่มโตเนี่ยเขาก็กัดเป็นสีแดงนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะ จะอยู่ในกระถาง6จะมี3ต้นในกระถางเลยนะคะ เนี่ยเริ่มโตเขาก็เริ่มเนี่ย เป็นกัดเป็นสีแดงมานะคะ3ต้นในกระถางเลยนะคะ หัวก็น่าจะมีแล้วเนาะ นี่นะคะ ใครไวใครได้เนาะ ปูให้ที่3ต้นนี้320 บาทนะคะ เนี่ยใครไวใครได้เนาะ1ตะวันพันดาว นี่นะคะ320 บาทนะคะ แล้วเรามาดูตัว หน้าจดทะเบียนกันนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ1ตะวันพันดาว ปูให้ที่290 บาทนะคะ กระถางที่1 290 บาทนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นหน้าจดทะเบียนเลยนะคะ1ตะวันพันดาว นี่นะคะ อันนี้กระถางที่1กระถางที่2นะคะ290นะคะ ก่อนจะไปดูไม้นอกตู้นะคะ ปูก็มีอินทผลัมนะคะ บาฮีเหลืองนะคะ มาแบ่งปันนะคะ พร้อมส่งเนาะ ราคาแบบโอนกิโลละ250 บาทนะคะ รวมส่งเนาะแต่ถ้าเป็นเก็บปลายทางปูขอบวกเพิ่ม20 บาทนะคะ ก็จะเป็น270 บาทรวมส่งนะคะสำหรับปลายทางเนาะ กรอบหวานนะคะ อินทผลัมบาฮีเหลืองนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสวนเรานะคะ ลุงป้าน้าอาท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยเนาะ นี่นะคะ ลูกโตๆเลยนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ เรามาดูไม้ที่ปูเลี้ยงนอกตู้กันนะคะ วันนี้ฝนก็ตกตั้งแต่น่าจะตั้งแต่ เมื่อคืนเลยนะคะ ตกทั้งวันแน่นอนวันนี้ชุ่มฉ่ำนะคะ ต้นแรกที่ปูจะแบ่งนะคะ จะเป็นสหัสเดชะนะคะ จะอยู่ในกระถาง6เนาะ นี่นะคะ กอบึ้มๆเลย นี่นะคะใครที่ ชอบยังตามหาอยู่นะคะสหัสเดชะนะคะ ปูให้ที่300 บาทนะคะนี่เอาไปอัพขึ้นกระถาง ใหญ่ๆอ่ะได้เลยนะคะนี่ มีกระถางเดียวนะคะใครไวใครได้เนาะสหัสเดชะ300 บาท มาดูต้นต่อไปจะเป็นเศรษฐี พันล้าน นะคะ อันนี้ก็กระถาง6ฟอร์มกอบึ้มๆเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะ250 บาทนะคะ เศรษฐีพันล้าน นี่นะคะปูก็มีหลายหลายกอเนาะ อันนี้เป็นกอที่2แล้วกัน กอที่2นี่ก็จะกัดเยอะหน่อยนี่นะคะกอที่2นี่ก็ประมาณ 5-6 ต้น แต่กอแรกอ่ะน่าจะ 7-8 ต้นเลยนะคะนี่250เท่ากันนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น นายมั่นนะคะนายมั่น มี3ต้นขึ้นต้นที่4มาแล้วนะคะอยู่ในกระถาง6เนาะ200 บาทนะคะนายมั่น เป็นบอนเก่านะคะ หายากอีกหนึ่งตัวเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นองคุลิมานนะคะมี2ต้นในกระถางจะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ องคุลิมานนะคะ180 บาทนะคะองคุลิมานกระถางที่1ก็คือเขาเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะเนี่ยกระถางที่2นะคะ หน้ามาแล้วนะคะ180 บาท ต้นต่อไปจะเป็นยุทธหัตถีนะคะเนี่ยเริ่มกัดสีมาแล้วเป็นบอนเก่าที่น่าเก็บแล้วก็หายากอีกหนึ่งตัวเนาะอยู่ในกระถาง6เลยนะคะปูให้ที่200 บาทนะคะ ยุทธหัตถีเนาะปูเลี้ยงนอกตู้ก็เนี่ยมีสแลนสีเขียวอย่างนี้นะคะนี่นะคะ เนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ช่วงนี้ฝนตกหญ้าก็จะขึ้นไวหน่อยเนาะนี่นะคะ200 บาท ต้นต่อไป เทพนาคานะคะ มีลูก2แล้วนะคะนี่ลูกเขา อันนี้แม่ก็คือหัวน่าจะ มีให้ผ่าแล้วเนาะอยู่ในกระถาง6นะคะ200 บาทนะคะ เทพนาคา ใครไม่มีตู้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ เรามาดูนี่จะเป็น ลูกไม้นะคะแม่จะเป็น ลูกไม้แดงพ่อก็จะเป็นลูกไม้ก้านดำนะคะนี่อยู่ในกระถาง6นี่นะคะสีสวยดูกระดูกเขาดำพื้นแดงเลยนะคะเขาอยู่นอกตู้เขาก็จะอาจจะมีรอยตำหนินะคะ นี่นะคะ ปูให้ที่180 บาทนะคะก้านดำเมี่ยมเลย ต้นต่อไปจะเป็นทศกัณฐ์นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ตัวนี้มีลูกมาแล้วเนาะ หน้าก็กัดแล้วนะคะ นี่นะคะ 250 บาทนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 นี่หน้าก็กัดมาแล้วนะคะ กระถางที่ 2 นะคะ เดี๋ยวลูกก็มาเนาะ 250 นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะ นี่ มี 2 ต้นในกระถางใบเขาจะใหญ่มากนะคะ ตัวนี้เนาะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ นี่นะคะ 250 เหมือนกันนะคะ หนุมานหักด่าน นี่นะคะ ดูหน้ามาแล้วเนาะ ใบใหญ่ก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้นะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ